เกาะสมุยคลื่นสูง ปักธงแดง เตือนชายหาด กระทบการท่องเที่ยวเข้าออกเกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย รวมทั้งทะเลอันดามันฉบับที่ 9 สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร สำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 13 มกราคม 2568 ลักษณะเช่นนี้ทำให้อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท้องฟ้ามีเมฆฝนปกคลุม ทะเลมีคลื่นลมแรง โดยที่ชายหาดเฉวง แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเกาะสมุย ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร ผู้ประกอบการได้นำธงแดงมาปักไว้ตามแนวชายหาด เพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ เพราะจะเกิดอันตรายจากการจมน้ำ ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเดินเล่นและนอนพักผ่อนอยู่บนชายหาด ขณะที่คลื่นทะเลที่มีกำลังแรงในวันนี้ ได้ส่งผลกระทบการเดินทางเข้าออกเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า โดยผู้ให้บริการเรือโดยสารบางราย ประกาศงดการเดินเรือเที่ยวเรือล่าช้า หรือให้บริการในบางเที่ยวเรือ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย โดยเรือราชาเฟอร์รี่ได้ออกประกาศว่าเนื่องจากเป็นช่วงมรสุม พยากรณ์อากาศในพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนัก คลื่นลมแรง เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่าน ส่งผลต่อการเดินเรือ บริษัทจำเป็นต้องเพิ่มความระมัดระวังในการนำเรือเข้าออก รวมถึงขั้นตอนการนำรถขึ้นลงเรือ อาจทำให้การเดินเรือล่าช้า บริษัทซีทรานเฟอร์รี่ประกาศเรื่องงดเรือเฟอร์รี่ในวันที่ 12 มกราคม 2568 เส้นทางเกาะสมุยดอนสัก เวลา 10:30 น. 16:15 น.เส้นทางดอนสักเกาะสมุย เวลา 15:30 น. 18:30 น.และงดรับรถบรรทุกทุกชนิดเที่ยวเส้นทางดอนสักเกาะสมุย และเกาะสมุยดอนสักเวลา 9 น. 11 น. 13 น. 15 น. 17 น. 19 น. เส้นทางดอนสักเกาะพะงัน เวลา 14:30 น.เส้นทางเกาะพะงันดอนสักเวลา 11:30 น. 17:30 น.เรือเร็วลมพญาประกาศแจ้งยกเลิกเที่ยวเรือเข้าและออกจากเกาะเต่าทุกเที่ยวในวันที่ 12 มกราคม 2568 สำหรับผู้โดยสารที่มีการจองตั๋วในรอบเดินทางข้างต้น สามารถติดต่อเพื่อเปลี่ยนเวลา หรือเลื่อนเดินทางในเส้นทางต่างๆของลมพญาได้ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน